ขับรถพวงมาลัยดึงซ้ายดึงขวา เรามีวิธีแก้ยังไงไปดูกันครับ ขับรถไป ปล่อยพวงมาลัยนะครับ ประคองไว้ด้วยรถจะกินขวานะครับสังเกตไหมครับว่าเวลาเราขับรถไปแล้วเนี่ยทางถนนที่เราเรียบๆนะฮะที่เราใช้ประจำเนี่ย สักพักนึงเนี่ยรถมันจะวิ่งขวานะครับวิ่งขวาออกขวา นะครับ เราเราประคองรถใหม่นะครับประคองรถใหม่ มันก็จะออกขวาอีกสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันดับแรกเราแวะที่ปั๊มเลยนะครับเดี๋ยวเราเช็คลมยางก่อนนะครับว่ามัน ด้านซ้ายด้านขวานี่มันเท่ากันไหมครับเพราะว่ารถของผมเนี่ย มันกินขวานะครับวิ่งกินขวา ลองไปดูนะครับ ยางปกติแล้วไม่ได้บรรทุกนะครับจะใช้ลมหน้าสามสิบสอง หลังก็สามสิบสองเท่ากันนะเพราะว่าขับ ไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรนะครับแต่ถ้าเป็น รถปิกอัพบรรทุกก็หน้าก็จะประมาณสามสิบห้าหลังก็จะประมาณสี่สิบนะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับ ครับมาเช็คดูลมนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ยี่สิบสามนะครับ ล้อหน้าขวานี่ยี่สิบสาม ล้อหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวเช็คดูครับ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ล้อหลังซ้าย อันนี้ <coughs> ล้อหลังขวานะครับเมื่อกี้ล้อหลังซ้ายได้ประมาณยี่สิบแปดนะครับ ล้อหลังขวา ยี่สิบแปดนะครับเหมือนกัน นำรถออกไปวิ่งดูนะครับแล้วก็ลองปล่อยมือดูนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆโอเคนะครับ รถตรงแล้วครับมันไม่กินขวาเหมือนเดิมแล้วนะครับ แสดงว่าลมยางนะครับเราเราต้องเริ่มเช็คลมยางก่อนนะครับอันดับแรกถ้าเกิดเช็คลมยางแล้วยังกินซ้ายกินขวาอีก ต้องไปตั้งศูนย์ล้อนะครับเช็คดูว่าศูนย์ล้อนะครับมุมไหนที่มันผิดเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับขับได้ครับ สบายเลย ควรที่จะ ตั้งศูนย์ล้อตอนเราเปลี่ยนยางใหม่นะครับทุกครั้งนะครับต้องตั้งศูนย์ล้อตอนเปลี่ยนยางใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ